1 นาทีคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ไร่เป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับเนื้อที่ 10 ไร่ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 85 เมตรนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยมาเพียง 6 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวเมืองโคราช 25 กิโลเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับด้านหน้าตรงไปจะเป็นสำนักสงฆ์บ้านตะเคราะห์นะครับของเราจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักเส้นหนองสวงโนนไทยทางหลวงชนบทหมายเลข 2068 มาเพียง 1.3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นที่ดินแปลงสวยหน้ากว้างๆนะครับเป็นที่สูงอยู่บนเนินเหมาะสำหรับเก็บไว้ให้เช่าได้นะครับชาวบ้านบริเวณนี้จะเช่าหากันอยู่ที่ไร่ละ 2,000 บาทต่อไร่ต่อปีนะครับ10 ไร่ก็เป็นเงินค่าเช่าปีละ 20,000 บาทนะครับใครที่สนใจสามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะสวัสดีครับ